สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดู วิบาก วิบากขี่รถเล่นกันตอนเย็นนะครับ ยามเย็น นี่ก็จะเป็น มาครับ บ่ออย่างชันนะครับ สามขั้นนะครับ ขึ้นสามขั้น นี่ก็จะเป็นรถบ้านครับ ดูรถบ้านขึ้นครับ
ดูดูเออ
รถบ้านครับ
ไม่ไหวแล้วครับเริ่มไม่ไหวแล้วครับ
เริ่มไม่ไหวแล้ว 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 เริ่มไม่ไหวแล้วครับ เอาเจ้าใหม่เหรอจะจะขอแก้มือเหรอครับ
เออแรกแกบอกได้
ไปลงใหม่
คนอยู่แล้วกันมั้ง แกขอแก้ตัว
เนี่ยขอช่างต่ายขอแก้มือครับ บอกใครก็ไม่รู้ครับ จะโดนด่าหรือเปล่าไม่รู้ ครับขอแก้มือครับ
อะไร
เทคเทคเทคขึ้นเนินแล้วครับเทคขึ้นเนินแล้ว
ไม่แกไม่ส่งแล้วแต่แกไปอ่ะ
โอ้ยไหวไม่ไหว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  อีกคันเลยอีกคันเลยเอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่เอาอีกคันเลยอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงเป็นไงเป็นไง อย่าโชว์ฟันเหยินดิ ดูดิที่ดิที่เด็ดที่เด็ดฟันเหยินนะ ครับขอแก้มือป่ะเนี่ยขอแก้มือป่ะเนี่ย ครับขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ